ป้าคนเขาเอาของมาให้เราไป มาเดินมา น้องอามเอารองเท้าใส่ให้ยายนี่ป้าใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนเร็วใส่รองเท้าก่อนเร็วรับของเลยนะคะวันนี้ป้ารัตนาจะต้องรับของแทน อาจารย์หมอนะคะวันนี้ ป้ายายไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณป้าวางตรงนี้ได้เลยค่ะวางตรงนี้เลยเดี๋ยวย่าจะเรียกคนทางในมาขนทีเดียว
ให้นอมเรียกไหมคะ เรียกปนอมบอก
ไปรับของหน่อยเร็วโอ้โหมาเอามาเดี๋ยวคุณป้า มาจากไหนคะ อะไรนะคะ ทับสแก น้องเปิดท้ายเลยได้เปิดท้าย ขอบคุณมากค่ะโอ้โหมีข้าวสารแล้วก็มีของแห้งใช่ไหมคะ
มีหอมมีกระเทียม
มีกระเทียมโอ
มีไก่มีหมูมีน้ำมัน
้ อ่
ข้าวเหนียว
ป้าเอาบอกFC ทีนึงว่ามาจากไหนนะคะ
อ๋อทับสแกค่ะ
ทับสแก ที่
ที่ลูกชายมาอยู่ที่นี่คน
อ๋อรักษาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็มีของสดด้วยเหรอคะ
มีค่ะมีไก่มีหมู
อ๋อมีไก่ด้วยมีไก่มีหมูขอบคุณค่ะป้ารัตนาเอา ช่วยยกก่อนเร็วเอาหยิบกระเทียม ป้ามาช่วย
ช่วยยกไง
ป้า มาป้ามาป้าเดินมามา
เก่งจังเลย
มาเก่งเก่งเก่งมาคนเก่งเดินหน้ามาเลยเร็ว มาเดี๋ยวกระเทียมเสร็จแล้วต่อด้วยข้าวสารนะ ฮะ
มีข้าวเหนียวด้วยเก่งจังเลย
ไม่ใช่ ป้า เขามาอุ้ยเขามาให้เจ้าของบ้านนะคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องยกข้าวเอง เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเลยโอ้โห
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มา
จะจับไหม
นี่นึกถึงคนหลังคนหลังเขาหนักอะโอ้โหนี่ย่องอย่างก็
แย่เลยพวกเรา
เหรอมันเป็นยังไงอะป้า
เก่งคนเก่ง
มาเดินมาสิเดินนำหน้าเขามา วางตรงนี้ไปเลยค่ะไม่เป็นไรวางไปเลยค่ะเดี๋ยวเนี่ยป้ามาวางตรงนี้เร็วย่ามาวางตรงนี้ให้ย่าเร็ว
โอ้ย
โอ้ป้าเก่งจริงๆเลย
ช่วย
เยี่ยมจริงๆเลย
เก่งเก่งเก่ง
เก่งมากๆเลยโอ้โหนี่
ป้าตรงนี้ต่อ ป้านี่ต่อ
ข้าวสาร
เนี่ยปวดหัวมากเลย มาช่วยยกข้าวสาร
จะไหวไหมเนี่ยข้าวสารนะฮะ
เดิน
มาเดินมาเดินมามานี่
โอ้สบายดี
มาหายาย่ามาพอมาเขกขา
นั่งกับกงนี่นั่งกับกง
มา รับ
เวียนหัวมากเลยอ่ะเจ๊
โอเครับกระเทียมแล้วถือว่าผ่านแล้วเอาแหมจะเอาข้าวสาร
โอ้สาย
ไม่เจ้าอามนี่ก็มันจริงๆสุดยอดเลยเอาถอดรองเท้าถอดเท้า ถอดเท้าก่อน
ชีวิตเราไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ถอดเท้าก่อนโอ้โหเนี่ยแหละคือชีวิตจริง เดี๋ยวที่มาใหม่มาหาอาจารย์หมอใช่ไหมคะเดี๋ยวนั่งคอยแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์หมอไม่อยู่นะคะอาจารย์หมอไปเคสเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวเราติดต่อพี่แบม เอามาวางกองตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวเราขนตอนเย็นทีเดียว
ออกมาออกมาเกะกะเขาน่ะ วางข้าวดีไป
ป้าดีใจไหมเราเนี่ยมี
อืม
FC เอาข้าวมาให้ด้วยแล้วก็ของสดด้วยนะคะแล้วก็ของกระเทียมป้าดีใจไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ป้าดีใจไหม
ดี
ดีวันนี้ป้าต้องรับของแทน
เพราะว่า
อาจารย์หมอนะ
ร้อนมันร้อนนะเจ๊หนูขอยก
แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดพัดลมหน่อยย่าเปิดพัดลมให้แล้วเย็นๆโอ้โหชื่นลมชื่นใจเลยแหละ
โอเคโอเค เพราะว่าพี่โนดพี่ดนัยคุยเป็นเสียงเดียวกันกับพระสงฆ์
นะคะ ใช่ใช่
พระสงฆ์ก็ถามไถ่ทุกเรื่องเลย แต่ซิสเตอร์ เขาจะเอาเรื่องอะไรไม่รู้พระสงฆ์พูดผมจะเอาเรื่อง
วางก่อนวางก่อนเดี๋ยว พี่มาคุยกันก่อนนะ ใคร ไม่มี ไม่มีไม่มี เอาผู้ป่วยมาออกมาตรงนี้เลยพี่น้อม
พ่อแม่เขามารับแล้วโต
มารับหรือว่ามาเยี่ยม มารับด้วยเอ๊ะคนไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยฮะ นี่ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่มารับน้องกลับด้วยเนาะแล้วก็ ลูกเหรอไม่ไปดีแต่ตัวเองว่าน้อง
อันนี้น้องชาย
ใช่ มารับ ลูกชายนะคะแล้วก็เอาข้าวนะคะมีข้าว นี่มีของสดของแห้งนะคะนี่อันนี้ เจ้าของบ้านเรานะคุณรัตนาเขาเรียบรับเรียบร้อยเลยนะคะเขาเป็นเจ้าของบ้านนะคะรับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะลงมือทำเองหรือเปล่ากับข้าวอ่ะป้าอย่างนี้ยังไง นะป้า
เดี๋ยวน้องก็มากันนะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ป้าเป็นเจ้าของบ้านป้าต้องไปทำกับข้าวให้ผู้ป่วยที่นี่กิน200 กว่าคน
น้องๆก็มากัน
ใครมาอีกอะ อย่าบอกว่าศักดินรัตนาวัฒนาดานายมาโนด
เนี่ยทุกคนนะก็โทรมาคุยกับพระสงฆ์หมดเลย
รัตนาวัฒนาสายลุงนะ เหรอ
พระสงฆ์เขาก็เติมเรื่องอะไรอย่าง
อย่าบอกเรียกชื่อพี่น้องนะ
พอเถอะได้ยินเสมอเนี่ย กูเบื่อมึง
ไม่ได้ป้าพูดอย่างนั้นไม่ได้
เอ้ยเจ๊ก็ไม่ต้องมาพูดอะไรกับหนูอย่างนี้นะ
เนี่ยรับของอะไรป้าต้องรับผิดชอบไปหั่นหมูหั่นไก่
โอ้ยแล้วไม่
เพราะเรารับของมาแล้วป้าต้องทำกับข้าวให้ผู้ป่วยเรากิน
เราไม่ถึงขั้นอย่างนั้นเลย
200 กว่าคน อ้าวคุณเป็นเจ้าของบ้านน่ะ
เราปวดหัวมากเลย เจ๊เป็นใครเนี่ยมาพูดอย่างนี้
เอาฉันก็ผู้อาศัยคุณ
นั่นแหละตำรวจจะมากันเต็มเลยเพื่อนพี่โนด
เอาไม่เกี่ยวแล้วกับตำรวจ
เขาพูดกันหมดเลย
โอ้โหที่เขาเอาของมาให้เรานี่มันไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจนะเราไม่ได้ขโมยใครมาป้าทำไมป้าต้องแจ้งตำรวจด้วยเล่า
เพราะพระสงฆ์โทรไปเขาพูดกันอย่างนี้เลย
ไม่เกี่ยวแล้วกับตำรวจเลยนี่
บอกชีวิตจริงไม่จริงพระรู้เรื่องหมด
ไม่จมอย่างนี้อ่ะ
พี่แบม น้องมาเอาอันนี้แล้วกุญแจ พูวิลล่า มาจากย่าเราให้พี่แบมมาก่อน เดี๋ยวมาหน่อยนึงยังไม่ได้ลงมา หน่อยนึงก่อนมาหาเจ้าของบ้านก่อนนะ
ลานะคะเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวคะเดี๋ยวอ้าวคุยกันก่อนที่จะมาลงมาลาคุยก่อนมาจากไหนเนี่ยคะคุณ มาจากไหนคะมาจากไหนคะอันนี้
มาจากปทุมค่ะ
มาจากปทุม
มากัน
นี่อันนี้ตั้งใจมาหาเจ้าของบ้านเลยไหมคะ
หล่อไหมหล่อสู้ผัวแกชื่ออะไรนะ
ไอ
ฮะ
เปีย
เปีย
นี่เขามา
เปีย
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 อ๋อหล่อสู้
ป้าไม่เห็นชมเลย
หล่อสู้พี่หล่อสู้พี่เปียได้ไหม
ดีมากดี
ดีมาก
พระรู้นะใครเป็นคนดีไม่ดี
อ่ะแล้วนี่คนดีไหม
เนี่ยคนดีไหมคนนี้คนดีไหม
เออเดี๋ยวพระ
คนดีไหมป้าคนดีไหม
เดี๋ยวพระก็รู้ทุกอย่าง
คนดีไหม เนี่ยเขาตั้งใจมาหาเจ้าของบ้านนะเนี่ย ป้าเมื่อวานนี้ป้าบอกน้องยังว่าเราไปเล่นน้ำพูลวิลล่ามาแล้วโถเล่นสไลด์ด้วย
ป้าฟันฉับดิฟันฉับ
<laughs> สไลด์ด้วย ป้าจะไปดูบ้านของตัวเองไหมที่พูลวิลล่าไหม
ป้าไปดูบ้านตัวเองปะ
ไป
ไปดูปะบ้านภูวิลล่าไปปะ
ไปไหม
ฮะ
ไปไหม หรือยังไง นี่ยังไง
รู้อะไรพระสงฆ์บอกก็ไม่ต้องพูดมากนะรัตนา
ทำไมไม่เกี่ยวกับพระสงฆ์นี่พระสงฆ์อีกแล้วเมื่อกี้กับตำรวจนี่มาพระสงฆ์อีกแล้ว
เออ เขาเห็นแก่ใจบ้านเราเป็นคนยังไง
มันเป็นยังไงอ่ะ
พระสงฆ์บอกให้พูดได้พระสงฆ์บอกให้พูดได้ป่ะ
คนดี
พระสงฆ์บอกพูดได้เอ๊ะ ป้าเดี๋ยวน้องก็จะไปพูลวิลล่าป้าจะไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไปแล้วค่ะ
เอาไม่ไปเล่นน้ำเหรอ ไม่ไปไหมเดี๋ยวจะเก็บเสื้อผ้าให้
ไม่ต้อง
เนี่ยน้องอุตส่าห์มารับเนี่ย เอาไงอ่ะ
ไม่ไปเหรอ
ไปหรือเปล่า
ฮะ
ไปหรือเปล่าเนี่ยเขามารับทั้งคู่เลยเนี่ย
ชีวิตจริงเราต้องมีคนคบนะบริบูรณ์คนส่วนเกินยังไงยังไงก็ส่งก็สายหน้าหมด
เอายังไงอ่ะ
ทำไมว่าส่งใส่หน้า
เขารู้ดีเขาบอก
เป็นยังไงอ่ะใส่หน้าทำไมป้าใส่หน้าทำไม
แล้วทำไม
บ้านมีใครยังไง
พระสงฆ์ใส่หน้า ฮะ
เอาใจให้น้องอ่ะยื่นใจให้น้อง
เป็นการแสดงออกของพระ โอเค
เอาใจให้น้องเจ้าของ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านยื่นให้นะเอาใจยื่นให้น้อง
ขอบคุณนะคะ
เยอะเลยเนาะ
เยอะเลยเนาะ
เยอะเลยเนอะแจเยอะเลยเนอะ เมื่อวานเขาไปตรวจนะเนี่ยต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะเมื่อวานเขาไปตรวจตามาเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
ไปตรวจตามาเรียบร้อยความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวน้องไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะลูกค่ะบ๊ายบายค่ะเดินทางโชคดีนะลูกนะปลอดภัยนะลูกไปกันหมดแล้วเห็นไหม
จ้า พี่ขอบคุณนะคะ พี่หมอไม่อยู่ ไปห้อง11
ป้า เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
วันนี้รับแขกสองรายเลยนะ <laughs> วันนี้ นะคุณรัตนาเรารับสองรายเลยวันนี้ จะถ่ายรูปไหมคะถ่ายไหม
ไม่เป็นไรครับถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เข้าไปกันหมดแล้ว